อ้าว เด็กๆมานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้เองเนี่ยนะเราไปกินข้าวกลางวันกันดีกว่ามั้งใครอยากจะกินอะไรบ้างเดี๋ยวลุงพาไปกิน
เราจะไปกินอะไรกันดีคะพี่แวว
แต่ว่ามีข้อแม้อยู่นิดหนึ่งนะ อาหารที่ให้เลือกเนี่ยต้องมีประโยชน์แล้วก็ถูกต้องตามหลักโภชนาการด้วย
แล้วโภชนาการมันคืออะไรเหรอครับคุณลุง
นี่ไงบุ๊กมาดูในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยเขาบอกไว้ว่าโภชนาการน่ะหมายถึงอาหารที่เข้าสู่ร่างกายแล้วเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเช่นช่วยในการเจริญเติบโตหรือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย
ที่พี่แววพูดเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องกินแต่ของที่มีประโยชน์ใครรู้บ้างล่ะอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้าง
หนูรู้ค่ะ คุณครูเคยสอนที่โรงเรียนอาหารหลัก 5 หมู่ ที่มีสารอาหารครบถ้วน ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็น้ำด้วยไงคะ
แล้วถ้าเรากินอาหารไม่ครบห้าหมู่จะเป็นยังไงเหรอครับ
ถ้าเรากินไม่ครบเหรอร่างกายเราก็แค่กันที่ไม่ค่อยเจริญเติบโตแล้วบางทีก็ เป็นโรคด้วยนะ
งั้นเราหาอาหารที่ครบห้าหมู่ดีกว่านะครับ จะได้โต งั้นเราไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันดีไหมครับคุณลุง
แต่พี่ว่านะเราไปกินอย่างอื่นจะดีกว่าไหมอะถึงแฮมเบอร์เกอร์นะจะมีอาหารครบ5หมู่ก็จริงอะแต่ว่ามันเป็นเศษเนื้อนะโปรตีนที่ได้ก็จะน้อยกว่าอาหารอื่นๆ
จริงนะล่ะบุ๊กอย่างที่พี่แววเขาพูดน่ะ สมัยนี้เนี่ยคนเรานิยมแต่เรื่องของความสะดวกสบายจะกินอะไรเนี่ยต้องนึกถึงประโยชน์ของสารอาหารที่จะได้รับด้วยอย่างเช่นพวกน้ำผักผลไม้พวกนี้นะ ก็ไปนิยมกินในพวกที่สำเร็จรูปเป็นกล่องถ้าเด็กๆเนี่ยเลือกเอาผักผลไม้สดๆจะดีกว่าเยอะเลยและเราได้ใย อาหารด้วย
แล้วใยอาหารมีประโยชน์ยังไงเหรอครับคุณลุง
ใยอาหารน่ะสำคัญมากๆเลยรู้ไหมบุ๊กมันช่วยระบบขับถ่ายนะและยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ได้ด้วยแหละ
ต่อไปพลอยจะกินผักผลไม้สดทุกวันเลยค่ะ
บุ๊กด้วยจะได้ไม่เป็นมะเร็งลำไส้อย่างที่พี่แววบอก
แล้วตกลงเราจะไปกินอะไรกันดีล่ะคะคุณลุงพลอยชักหิวแล้วล่ะค่ะ
เอาอาหารที่มีโภชนาการด้วยนะครับ
เราไปกินอาหารไทยก็แล้วกันนะ อร่อยด้วยสารอาหารก็ครบ ว่าแต่แววล่ะเห็นเอาความรู้เรื่องโภชนาการจากหนังสือสารานุกรมของพระองค์ท่านเนี่ยมาเล่าให้น้องๆฟังเนี่ยนะ เห็นเราเนี่ยไม่เห็นกินอะไรเลยสงสัยว่าจะกลัวอ้วนหรือเปล่าเดี๋ยวก็ขาดสารอาหารหรอกนะ
หนูเปล่านะคะคุณลุง